สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาพูดคุย กันในเรื่องของการดูแลต้นฝรั่งหลังจากที่เรานำฝรั่งเสียบยอดออกจากถุงอบแล้วนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการดูแลยังไงให้เขาเติบโตได้ดี แล้วก็สามารถนำไปปลูกได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับเป็นฝรั่งที่ผมได้เอาออกจากถุงอบได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์แล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ฝรั่งต้นนี้เป็นฝรั่งที่ผม เอาออกจากถุงอบได้ประมาณสัก เกือบ2สัปดาห์แล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะแผลก็เริ่มที่จะติดดี แล้วก็เริ่มที่จะมีการ แตกยอดใหม่ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาออกจากถุงอบแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือเป็นต้นที่ติดแล้วแล้วก็เป็นต้นที่เราดูแล้วว่า ติดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ตายนะครับ แบบนี้ไม่เหี่ยวครับ ซึ่งหลังจากที่เราเอาออกมาจากถุงอบประมาณสัก1สัปดาห์เนี่ย บางต้นที่เขาแผลสนิทกันดีเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกต่างมานะครับ แต่ว่าถ้าต้นไหนที่ยัง ไม่สนิทกันดี หรือว่าระบบลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารของลำต้นของเขานี่ยัง ไม่สนิทกันดีนะครับ ระหว่างลำต้นกับยอดเนี่ย ก็จะยังไม่แตกยอดเท่าไหร่นะครับ ก็ ห่างไปประมาณสัก1อาทิตย์เนี่ย ถึงจะเริ่มแตกยอด หลังจากที่เราสังเกตดูแล้วว่าต้นฝรั่งพวกนี้เริ่มที่จะมีการแตกยอดแตกตาหลังจากที่เรา เอาออกจากถุงอบแล้วนะครับ เราก็จะมีการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ จะมีการรดน้ำเป็นปกตินะครับ อาจจะ ทุกวันวันเว้นวันหรือ2วันครั้งก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะเอาไว้ให้โดนแดดมากแค่ไหนหรือว่าให้ อยู่ในร่มขนาดไหนครับ ซึ่งในการเอาออกมานี่ก็ให้ เอาไว้ใน ที่ร่มก่อนนะครับ ใต้สแลนหรือว่า ใต้ร่มไม้ที่สามารถพรางแสงได้ประมาณสัก 60-70% เนี่ยนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยฝรั่งที่มีการเสียบยอดที่เอาออกจากถุงอบเนี่ยเขาก็ ยังไม่สามารถทนแดดได้มากนะครับ ก็เลยต้องเอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ หลังจากนั้นประมาณสัก2อาทิตย์เนี่ย เขาก็จะเริ่มแตกตาหรือว่าถ้า ยอดไหนที่แผลสนิทกันดีเนี่ยประมาณสัก1อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกตาแล้วนะครับ หลังจากที่เขาเริ่มแตกตาแล้วเนี่ยท่านก็สังเกตดูครับว่าเขาแตกใบมาขนาดไหน ตรงนี้เขาเริ่มที่จะมีตาปริออกมาแล้วนะครับ แบบนี้ อีกประมาณสัก1สัปดาห์เนี่ยก็จะมี เห็นใบเล็กๆออกมาประมาณ1คู่ใบหรือ2คู่ใบเนี่ยเป็นอย่างช้านะครับ หลังจากที่เราเห็น ใบเขาแตกมาแล้วนะครับ ประมาณสัก1-2คู่ใบเนี่ย เราก็จะมีการให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ซึ่งในการให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยผมแนะนำว่าในช่วงแรกๆที่มีการให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ปุ๋ยที่เราทำเองนะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่มีก็ซื้อเอาก็ได้นะ พวกฮอร์โมนพืชต่างๆ ที่มีการ เร่งใบทำให้ใบเขียวใบอะไร ซึ่งในท้องตลาดก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนหรือน้ำหมักที่ทำเอง ผมก็แนะนำว่าเช่นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ใช้ได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็พวก จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือน้ำซาวข้าวเปล่าๆอันนี้ก็ใช้ได้ครับนำมาฉีดได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ฮอร์โมนไข่แต่ฮอร์โมนไข่เนี่ยอย่าใช้เยอะนะครับ ให้ใช้ในปริมาณที่เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของปริมาณปกติที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ เพราะฮอร์โมนไข่นี่จะมีความเข้มข้นมากกว่าฮอร์โมนชนิดอื่นนะครับเท่าที่ผมใช้มานะครับแต่สำหรับปุ๋ยทางดินที่เราจะใส่ตรง ถุงต้นตอเนี่ยนะครับ เราก็ใช้พวก น้ำหมักขี้วัวน้ำหมัก ขี้ไก่อะไรพวกนี้นะครับที่เราหมักไว้แล้วก็นำมาเจือจางประมาณสัก1 ลิตร ต่ออัตราน้ำเปล่า20 ลิตรอะไรประมาณนี้นะครับก็นำมาใช้ในการ รดพวกต้นตอของฝรั่งที่เราเสียบยอดไว้เนี่ยนะครับ หลังจากที่เรารู้เรื่องการให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูเรื่องว่าแผลที่เราเสียบไว้เนี่ย มันสนิทกันมากแค่ไหนแล้วก็ พวกเทปพันกิ่งหรือว่าเชือกฟางที่รัดตรงแผลเนี่ยจะเอาออกได้ช่วงไหนนะครับเราก็มาดูกันตรงนี้นะครับ มาดูกันเลยครับตรงนี้แผลได้ประมาณไม่ถึง2 อาทิตย์นะครับหลังจากที่เอาออกจากถุงเนี่ยเขาก็เริ่มจะสนิทกันดีแล้วครับแผลประมาณนี้ เนี่ย มาดูได้นะครับตอนนี้เป็นแผล จะสังเกตดูได้ว่าถ้าท่านทำขายเนี่ยเชือกฟางตัวนี้ยังไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับว่า เชือกฟางตัวนี้ถ้า เราไม่เอาออกภายใน1 เดือนนับจากวันที่เราเอาออกจากถุงแล้วนะครับ จะพบว่าแผลตรงนี้ จะมีความคอดเกี่ยวเพิ่มขึ้นแล้วก็เมื่อเทียบกับ ต้นที่เราเอาเชือกฟางหรือว่าเทปพันกิ่งออกตรงแผลที่เราพันไว้เนี่ยนะครับ ก่อนระยะเวลา1 เดือนเนี่ยห่างกันประมาณสัก1 สัปดาห์นี่ ต้นที่เอาเทปพันกิ่งออกเนี่ย จะมีอัตราการเติบโตได้ดีกว่าต้นที่ ไม่เอาเทปพันกิ่งหรือเอาเชือกปอฟางออกนะครับเนื่องจากว่าตรงแผลนี้มันจะคอดกิ่วแล้วก็ดูเหมือนว่า ระบบลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารตรงนี้นะครับเมื่อเราไม่เอาเชือกปอฟางออกเนี่ยเขาจะคอดกิ่วแล้วก็ไม่ขยายตัวเท่าที่ควรครับ ผมก็เลยแนะนำว่าหลังจากที่เราเอาออกจากถุงอบให้สังเกตดูว่าเขาแตกยอดแตกใบมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเขามีการเริ่มแตกยอดแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำไปตามปกติแล้วเนี่ยครับได้ประมาณสัก2 คู่ใบขึ้นไปเนี่ยให้นำเทปพันกิ่งหรือว่าเชือกปอฟางเนี่ยเอาออกจาก ตรงที่พันแผลนะครับเพื่อให้ตรงแผลตรงเนี้ยนะครับสนิทกันเร็วขึ้นเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ต้นไหนที่เรา เอาเทปพันกิ่งหรือเชือกปอฟางออกจากแผล ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยหลังจากที่เราเอาออกจากถุงเนี่ย ก็พบว่าแผลจะสนิทกันเร็วกว่าต้นที่เอาไม่เอาเชือกปอฟางออกนะครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณสัก1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนเนี่ยก็จะได้ต้นประมาณนี้นะครับ ต้นที่มีการแตกยอดแตกใบเพิ่มขึ้นแล้วเราให้ปุ๋ยให้น้ำไปตามปกตินะครับตามที่ผมแนะนำไปเนี่ยครับ เราก็จะได้ต้นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นฝรั่งกิมจูแดงเบอร์2ครับ ก็จะประมาณได้ประมาณสัก 4-5 คู่ใบแล้วนะครับ ต้นประมาณสัก 2 เดือนต้นนี้ครับ หลังจากที่เราเสียบยอดไปแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่านะครับมาดูแผลนะครับเนี่ยหลังจากที่เราเอาออกจากถุงอบแล้วประมาณสัก ไม่ถึง 2 สัปดาห์ผมก็เอา เทปพันกิ่งออกจากแผลตรงนี้นะครับ ก็ ประมาณ 2 เดือนเนี่ยแผลก็สนิทครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ